สวัสดีครับ หนึ่งแปด VIP นะผู้ชมก็อยู่กับหน้าค่าย easybet เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับ หมายแรกไปที่แดง แดงครับท่านผู้ชม ต้องมาแล้วล่ะก็จังหวะนี้ ห้ากับหก อุ๊ยเขาแปด สามเข้ามา เก้า อื้อหือได้แค่เจ็ด ไม้แรกโดนครับท่านผู้ชม ไม้แรกมาถึงนี่โดนเลย ซ้ำต่อท่านผู้ชม ซ้ำต่อเลย เปิดนี้ซ้ำต่อ ต้องมาละมั้งกับเปิดนี้ สอง โอเคครับ รอดปะ อือหือ ก้าวหลังรอดครับท่านผู้ชม ไม้นี้ก้าวหลังรอดนะ ก้าวหลังรอดครับ ต้องไหลๆอ่ะ น้ำเงินอีกที สามจุดสาม เค กับน้ำเงินนะ หกกับกง หกกับห้าครับ นี่ไงแปดหลังมา มันต้องหนักๆเน้นๆสักหน่อยท่านผู้ชม ซ้ำแดงอีกทีไป ไม้ หกเค ครับ แดงเนี่ยต้องมาแล้วล่ะ ได้ไม้นี้เพ่นเลยนะท่านผู้ชม ได้ไม้นี้เพ่นแน่ครับ เปิด แปด เคเขาสอง เราหนึ่ง กงเข้าไป เออ เอาเราก็กงทำไมนั่นน่ะ โดนเลยครับ อ่ะพอครับ ไม่อยู่แล้วแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ